เรียบร้อย ต่อไป
ไอ้คนหนึ่งอะ
ไม่รู้
เป็นเฉย ทำ quest ทำ quest ทำ quest ยืนทำ quest ยืนทำ quest ปิดไฟปิดไฟโอเค ใครเดินเข้ามาในห้องไฟนะบอกเลยว่า ไม่รอดแน่นอน <laughs> เฮ้ย ปั๊บ โอ๊ยพอดีพอดี
ผมมีมูล
มีมูลอะไร
Wavezy เป็น
ทำไมถึงคิดเช่นนั้น
ที่เป็นใช่
คนดูบอกว่า
เดี๋ยว
Wavezy เป็นผมเชื่อคนดูครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไงอ่ะ
ผมเชื่อคนดู
เอาเราดีมาเราดีมา
ตายแล้ว
เอ้าตายได้ไงไม่มีกากบาท
อ้าว
ดิมหลุดเหรอ
มันน่าจะโดนหักคอตอนกด report
เออน่าจะพอดีแหละ
โอ้โชคร้าย
แล้วคุณเวฟไปหักทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 
ดิมมี่ไม่เป็นงั้นผมเชื่อคนดู Wavezy เป็น
เฮ้ย
ผมเชื่อคนดู
อะไรวะเนี่ย
บอก Wavezy เป็น
เชื่อคนดู
เอ้า
ฮะฮะเอ้า Wavezy เหรอไม่รู้กดมั่ว
อาหญิงวะ
Wavezy
อาหญิงวะ
เชื่อ
อาชายวะ
เฮ้ยฟุกดาวไม่โหวตฟุกดาวน่าสงสัยนะเนี่ย
เชื่อคนดูวิกิโต
แล้วใครโหวต
คนดูถูกเสมอคุณเวฟจำไว้
เดี๋ยว
ใช่หรือเปล่า
โอ้คนมั่ว คนมั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทุกคนไปรู้มาจากไหน
ผมเชื่อคน ดู ศพ
เดี๋ยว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 
จะกดทำไม จะกดศพมาทำไม
อะไร อะไรวะ
นั่นไงมันกด skip เพื่อจะนั่นจะได้จบ
อะไรวะเนี่ย
ศพไอ้ศพไอ้ดีมอยู่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว
คอนเทนต์
เดี๋ยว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 
ผมดิ
อะไรวะเนี่ย
ศพดีมี่สุดคอนเทนต์
คอนเทนต์ใหม่เนาะ
เอ้า
เอ้า
ปิดมายังปิดมายังยังเหรอ ยังเหรอ ยังเหรอเปิดเปิดมายังวะ เอา เอา
วิวิน
เอาเอา
เอา
เอ้า อะไร คืออะไรวะ
นี่เป็นจริงเหรอเนี่ย
มึงไม่ไปกด reactor ไอไอหิว
ผมไม่รู้แล้วว่าคุณเวฟเป็นจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปสร้างห้องใหม่
ดูแค่บอกผมว่า Wavezy เป็นผมก็เลยเชื่อไงล่ะ
ใครใครมีแป้งบ้างขอไปขัดคนดูหน่อย
เออแล้วคนดูเขารู้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยอย่าต่อไปอย่าอย่าเชื่อคนดูนะต่อไปเราไม่ได้เป็น
เชื่อคนดูไม่รู้ว่าจะเชื่อคนดู
เชื่อคนดูนะ
เย้ทำ quest ดีกว่า เราขยันทำ quest ครับ เย้ปิดไฟ อย่าอย่าเจออย่าเจออย่าเพิ่งเจออย่าเพิ่งเจออย่าเพิ่งเจอ ใจเย็นนะทุกคนอย่าเพิ่งไปเจอศพ เฮ้ยปิดประตูได้ปะเนี่ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วย ไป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  ไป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 ด้วย ไปด้วยไปด้วย เอาวะเอาวะเอาวะปิดไฟปิดไฟ เอาขึ้นขึ้นขึ้น สวยสวยสวย ไอ้ไอ้ ทำไรสมอน เฮ้ยโอทูไป double kill
อยากว่ะ
เดี๋ยว
น้องพีไม่ประเด็นคือ
อุตส่าห์แบบรีบแก้ไฟ
ทำไมต้องเป็นผมอีกแล้วทำไม
เนี่ยทำไมต้องเป็นผมคุณเวฟ
ทำไม
ก็หาเชื่อคนดู
สามสิบห้า
หาเชื่อคนดู
อุ้ย
ดักเป็นเองแหละ
เป็นเองแหละ
สามตาติด
สามตาติดเป็นผีแน่
เรียบร้อย ต่อไป
ฆ่าเร็วจัง
ฆ่าเองแหละ
ฆ่าเร็วจังใครฆ่ายอมรับมาใครฆ่าเว็บซี่เหรอ
โอ้พี่เวฟ
อ่ะ
โอ้รีบจังคุณเวฟ
อ่ะ
ฆ่าแล้วเหรอ
เมื่อกี้ศพอยู่ห้องขำอะไรวะเนี่ย
เวฟ
อย่าขำที่บอก
มาเฟสซ่อมท่ออยู่ครับ
ศพศพอยู่ห้อง โอ ทู
อ๋อคุณเวฟฆ่า
ศพอยู่แล้วก็ดีมาดีมาเดินออกมาแหละ
ผมจะตรงไหน
คุณเวฟเดินมาเจอศพแล้วยืน stun ด้วย
ก็ดีมันรีบหนีรีบ
ยืนนิ่งสักพักหนึ่งเออน้องไก่
แน่ใครเป็นเนี่ย
ดีมดีมดีม
ใช่หรอ
เปล่า
เปล่าหรือเปล่า
ไม่ใช่
เปล่า
ศพตรงไหนนะคุณเวฟ
ศพอยู่ โอ ทู แล้วก็ดีมาเดินออกมาพอดีเอ้าเดี๋ยวโอ้โหสามคน
ฟังฟังนะฟังนะฟังนะดีมี่พอดูกล้องอยู่ดีมี่อยู่ โอ ทู
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่เปล่าพวกใครจะไปแค้นส่วนตัวฆ่าน้องบ้าเปล่า
เดินตูดแลบ วิ่งหนีตูดแลบ ดีมอะไรของดีมเนี่ยทำไมถึงแบบว่า ทำไมดีมไม่มองซ้ายมองขวาเลยอะไม่ดูตาเรือตาม้า คนต่อไป ฮันเน่ สวัสดีใครดูกล้องอยู่ สวัสดีนะเอา อันเน่อันเน่มีการปิดกล้องแล้วเปิดใหม่อันเน่อันเน่ฟุกกล้าเหรอฟุก ฟุกกล้าฆ่าแล้วเหรอฟุกหืม quest อยู่ที่ห้อง อันเน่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  กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า ไปดีกว่า อย่า บีใจเย็น เฮ้ยโททุรุดูอยู่อ่ะโอเค สวยมากโททุรุ ดูไว้ดูไว้เป็นเป็นเป็นพยาธิให้เรา ย่อ เฮ้ยทำไม quest มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ quest มันหลอกตาเราใช่ไหม เออว่ะ quest หลอกตา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ เอาวะ ซึบ ซึบ เฮ้ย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  เฮ้ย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 อย่าเดินคู่อย่าเดินคู่ อย่าเดินคู่ อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเข้าไปแล้วมีศพอ่ะ ฮะ
ฟุกขำอะไรฟุกขำอะไร
เออ
ทำไมไม่ดูตาเรือตาม้าฮะ
เดี๋ยวตามมาตาเรือ ฟุกเวฟซี่แล้วก็ผมเดินเข้าไปแล้วเจอศพ
ในขณะที่พี่กำลังเข้าไปซ่อมท่อในห้องแอดมินนั้น
อ๋อ
พี่ได้เห็นไอ้ฟุกยืนบังทางออกพี่
ตอนไหนตอนไหนเมื่อกี้เหรอ
ตอนเมื่อกี้ก่อนหน้าที่ไฟจะดับ
อ๋อก่อนไฟจะดับมางั้นโหวตบิกิโตะ
พี่อยู่กับไอ้ฟุกตรงห้องแอดมินแล้วไอ้ฟุกอ่ะมันยึกยึกยักยักขณะที่พี่กำลังซ่อมท่ออยู่เว้ย
ซ่อมท่ออยู่เว้ยพี่พี่อยู่อยู่
แล้วพี่ซ่อมท่อทำไม
อ๋อซ่อมซ่อมให้ฟุกลงใช่ไหม
กูไม่ได้เป็นกูเลยอยากทำ quest ซ่อมท่อ
มีด้วยเหรอ quest นั้นอ่ะ
ฟุกมันลงไม่ได้
อันนี้อันนี้โหวตใครกัน
แล้วฟุกเห็น
บิกิโตะสีน้ำเงิน
ซ่อมท่อไหม
เอ้ยสีสีฟ้าสีฟ้า
ฟุกเร็ว
สีฟ้าเป็นเหรอ
หรือฟุกจะโหวตตัวเองใครเป็นกันแน่วะเนี่ยเอา เอา
โอ้เป็น
ใช่เหรอ
โอ้ขาดอีกแล้วกู จริง
จริงไหมเนี่ย
จริงจริง
มึงแค้นกู
แล้วกู
ถามมึง
บอกแล้วกูไปซ่อมท่ออยู่